สวัสดีครับ ว่าง วาไรตี้นะครับผม วันนี้เราก็มีหัวข้อที่จะมาพูดนะครับปรึกษาหารือกันก็เกี่ยวกับ เนื่องจากตอนนี้ได้ทราบว่ามีเว็บหนึ่งฮะก็ เป็นเว็บต้องสงสัยฮะก็คล้ายๆกับเว็บที่เพิ่งปิดไปครับตัว Ng117 นะครับผม ก็หน้าตาอะไรก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผม รูปแบบการ เล่นการล็อกอินโน่นนี่นั่นคล้ายๆกันเลยก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็น ไปได้ที่เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคนทำคลิปออกมาแล้วผมก็เข้าไปดูนะครับ2คลิปก่อนหน้า ผมอาจจะมาช้านิดนึงนะเพราะว่า ก็คือติดภารกิจฉีดวัคซีนเข็ม2นะก็มีอาการนะข้างเคียงอะไรนิดหน่อยเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ครับผม แต่ต้องขอบคุณทั้งสองช่องนะที่ทำออกมาเตือนภัยเพื่อนๆได้ รับทราบกันนะครับว่าเว็บลักษณะนี้ก็คือมัน เข้าข่ายต้องสงสัยที่จะเชื่อมโยงกันนะครับ ผมก็ ต้องบอกว่าก็อยากจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะที่ออกมาเตือนเพื่อนๆนะครับว่า ยังไงถ้าจะลงทุนก็ลองพิจารณาให้ดีนะครับ ว่าควรที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับผม เรามาเข้าที่เนื้อหาของเราครับ ก็คือผมเห็นในไลน์กลุ่มนะไลน์กลุ่มของผู้เสียหายทาง NG เลยที่เขาตั้งพวก Open Chat อะไรขึ้นมาครับผม พอดีมีคนส่งลิงก์เข้ามาลิงก์ก็ ผมก็กดเข้าไปดูนะ ก่อนหน้านั้นประมาณ2วัน2วันแล้วล่ะที่เขาส่งมาแล้วก็มีการถกเถียงกันนะว่า เป็นเครือข่ายเดียวกับ Ng117 หรือเปล่านะครับผมโดยส่วนใหญ่จะบอกว่าใช่นะฮะส่วนใหญ่ของคนในไลน์กลุ่ม Open Chat บอกว่าใช่ หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นเว็บเกี่ยวกับการคัดค้านผลบอลเหมือนกันเลยครับบางคน พูดว่ามีการ บางคนบอกว่าจะไปสมัครลงทุนนะครับผมก็ นึกในใจจะเอาอีกแล้วเหรอ เพราะแล้วเขาพิมพ์ในไลน์กลุ่มบอกว่าโดนไปเยอะครับโดนจากตัวเก่าไปเยอะก็เลยอยากลงทุนเอาเงินคืนนะครับผมจากเว็บใหม่ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่านะครับอยู่ในกลุ่มไลน์ครับผม จะออกแนวชักชวนคนไปเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาไม่รู้ว่ารหัสแนะนำสมาชิกว่าเป็นรหัสใครเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นรหัสคนส่งหรือว่ารหัสใครก็ไม่ทราบนะเพราะว่า ใน ไลน์กลุ่ม Open Chat ก็ มันไม่มีหน้าตาบอกเนาะว่าใครหน้าตาเป็นไงครับ แต่บางคนก็ต้องขอบคุณนะเจตนาดีก็อยากจะเตือนเพื่อนๆไม่ให้ไปเล่นนะครับผมก็คือส่งมาบอกเหตุการณ์ข่าวสารว่ามีเว็บตัวใหม่แล้วนะอย่าไปลงทุนอะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนบางคนที่มีการชักชวนไปเล่นนะ ถ้าสมมติบริสุทธิ์ใจจริงๆก็ ลองเปิดเผยตัวตนนะก็คือ ให้รู้ว่าหน้าตาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า คนตามไปเล่นน่ะจะได้สบายใจนะถ้าคนตามไปลงทุนเนี่ยจะได้รู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ย หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอตัวเองก็ได้ว่าประมาณว่าพูดชักชวนคนไปเล่น พูดชักชวนคนไปลงทุนก็ได้ ประมาณว่าถ้าสมมติ เว็บอะไรมีปัญหาเนี่ยก็จะรับผิดชอบทั้งหมดอะไรเงี้ยถ้าสมมติเกิดความเสียหาย ก็บอกคนที่ชวน ก็แบบประมาณว่าแจ้งชื่อนามสกุลอะไรตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ต้อง ถ้าอยากให้เชื่อมั่นว่าลงทุนลักษณะนี้ดีจริงนะครับผม ส่วนเรื่องเกี่ยวกับทางเว็บนะครับเว็บถ้าสมมติทางเว็บ น่าเชื่อถือได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องออกมาทางเว็บก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับเพราะคนส่วนใหญ่สงสัยว่า เกี่ยวกับ Ng117 ไหมอะไรเงี้ย หน้าตาเว็บเนี่ยคล้าย ก็คือ ไม่ต่างกันเปลี่ยนโลโก้ แต่การล็อกอินเข้ารหัสอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยก็คือคล้ายกันเลยใส่ username password แล้วก็รหัส4หลัก ครับผม รหัส4หลักด้วย หน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งก็เป็นเข้าไปทีแรกจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อเป็นการดิสเครดิตของทางเว็บนะครับผมแล้วก็ เผอิญเนี่ยมีคน ลองเช็คโดเมนไม่รู้ว่าจริงไหม เนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูก็คือเช็คโดเมนนะสังเกตได้ว่าเพิ่งจะมีการอัปเดตไปในไม่นานมานี้ครับพบว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับผม ตามรูปเลยครับผม สำหรับคนที่ไปลงทุน ใหม่อะครับก็ลองคิดดีๆนะครับเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเว็บจะบินไปเมื่อไหร่ครับและอาจจะบินไปได้ทุกเมื่อนะครับผม สำหรับคนที่เสียหายกับ Ng117 เป็นไงบ้างครับ ก็คือ ที่ไปแจ้งความเรื่องไปถึงไหนแล้วครับผม มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยคืบใช่ไหมครับพวกคดีอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเว็บพวกนี้มันศึกษาเกี่ยวกับ คนไทยมาแล้วกฎหมายไทยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำเป็นลักษณะเว็บมันก็จะคล้ายๆพวกเว็บพนัน ลองดูจาก ตัวกฎหมายก็ได้ผมหยิบยกมาผมก็ไม่ได้เก่งกฎหมายอะไรมากนักหรอกแต่ว่าลองให้เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ ว่ามันเข้าข่ายไหม เพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยไม่อนุญาตกับการที่จะ ให้เว็บพนันเนี่ยมาเปิดแบบว่าเสรีนะครับ ลองมาวิเคราะห์กันนะครับผม อ้างอิงจากกฎหมายที่หยิบยกมานะครับ นี่นะครับกฎหมายที่บัญญัติเรื่องการพนันพุทธศักราช 2478 นะครับผม ตัวนี้ ความหมายของการพนันนะ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับผม ความหมายของการพนัน พระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 มิได้มีบัญญัติศัพท์ไว้โดยตรงแต่สามารถ หาความหมายหรือคำจำกัดความของการพนันได้ดังนี้ครับ วงเล็บหนึ่งนะครับผมพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพ.ศ. 2542 นะครับการพนันหมายถึงการเอาเงิน หรือสิ่งอื่นโดยตรงนะครับโดยอาศัยความฉลาดความชำนาญเล่ห์เหลี่ยม ไหวพริบและฝีมือรวมถึงโชคลาภถ้าลองพิจารณาวิธีการของทาง เว็บที่ผ่านมาก็คือ MG ก็คือ มีคน ตั้งตัวเองเป็นโค้ชก็คือ ถ้าพิจารณาตามตัวอักษรเนี่ยมันก็เข้าข่ายแล้วใช่ไหมครับผม ก็คือ ใช้ความชำนาญนะครับความชำนาญ อะไรพวกนี้ฝีมืออะไรพวกนี้ครับผม ว่ามันก็เข้าข่ายนะเพื่อนๆลองคิดตามนะครับผม พวกโค้ชพวกอะไรเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าเว็บที่เปิดใหม่ตัวเนี้ย มันมีพวกโค้ชมีอะไรหรือเปล่า ยังไงก็ลองไปสืบดูแต่ว่าถ้าสมมติไปเล่นอีกมันก็ ต้องเกิดความเสียหายครับผมเพราะว่าครั้งแรกที่เราทำเนี่ย ที่เราไปลงทุนเนี่ย เราอาจจะเกิดจากการแบบรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ แต่ครั้งที่สองถ้ายังรู้เนี่ย แล้วไปเล่นอีกเนี่ยก็คือ เจตนาแล้วเนี่ย เขาก็ จะดูจากเจตนารมณ์ด้วยนะครับผม ถ้าตีความตามตัวอักษรไม่ได้นะครับ แล้วก็วงเล็บ2นะครับบัญญัติบางมาตราของพระราชบัญญัติการพนันนะครับผม ได้กล่าวถึงลักษณะการพนัน เอาไว้ ได้แก่มาตรา4ทวิวรรค2บัญญัติว่า คำว่าการเล่นให้หมายความรวม การเล่นให้หมายความรวมตลอดถึงการทาย นะครับการทาย และการทำนาย การทายการทำนายโอเค ซึ่งแสดงว่าการพนันในกฎหมายนี้รวมถึงการขันต่อด้วยครับผม ใช่ มันก็มีส่วน เกี่ยวคาบเกี่ยวการทายการทำนาย การทายก็คือ เราทายคัดค้านผลบอล มันก็เข้าข่ายนะเข้าข่ายการทายเนาะ การทำนายก็คือ คาดเดาไว้ล่วงหน้าครับผมว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรยังไงก็คือ คำนวณไว้ ก่อนว่าผลจะออกมาประมาณนี้ แต่เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นก็คือการทำนายก็คือการ แบบว่าคาดเดาไว้ล่วงหน้านะครับก็เหมือนกันการทายคัดค้านผลบอลก็คือการทำนายไว้ล่วงหน้าว่าสกอร์จะไม่ออกสกอร์จริงของบอลจริงจะไม่ออก สกอร์ที่เราคัดค้านไป ครับ ผมว่าเข้าข่ายนะ ถ้าสมมติ กฎหมายมัน ไม่คิดว่า คุณเป็นผู้เสียหายเนี่ยก็คุณก็มีความผิดเต็มๆนะเพราะว่า เว็บตัวนี้มันตั้งมาเพื่อจะ ทำให้คนที่ไปลงทุนเนี่ย เข้าข่ายเล่นการพนัน มันไม่เหมือนกับการเล่นหุ้นนะมันเป็นการทายการอะไรฮะ ก็มีมาฝากประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่จะ ลงทุนอีกก็ลองพิจารณาดีๆนะเพราะว่า อาจจะมีผลต่อ แบบว่ากฎหมายด้วย และบางคนที่ลงทุนไปก็ ครั้งแรกเนี่ย อาจจะมีปัญหาครอบครัวก็มีบางคนนะ ที่โดนไล่ออกจากบ้านหรือบางคนเนี่ยครอบครัวก็ให้อภัยนะครับก็มี แต่ถ้ามีครั้งสองแล้วอ่ะ ก็ ต้องระวังนะว่าเขาจะ ให้อภัยหรือเปล่าทางครอบครัว ผมก็มีเรื่องราวมาถ่ายทอดประมาณนี้ครับยังไงก็ ก่อนจากไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ เผื่อมีอะไรอัปเดตเราจะได้มาคุยกันอีกนะครับผม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้อะไรที่ผมพอจะหาข้อมูลมาตอบได้ผมก็จะตอบในคอมเมนต์นะครับผม ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม